อ๋อ นี่คือเพชรสลีก พิษสลีกบ่ครับ
พิษสลีก เกิดฉุกเฉินมาหลบหลีกได้
อันนี้ที่พ่อใหญ่เสกใส่วัตถุมงคลนำแม่นบ่ ที่พ่อใหญ่เสกใส่วัตถุมงคลนำ
บ่เสกใส่ดอก สิเสกใส่จั่งใด๋ สิจะดี คันคงอยู่ยงคงกระพันก็เอาคงกระพันใส่ ที่พระมนต์ใส่นี่ดีเบิด ขลังอย่างเดียว
ที่บ่เสกเพชรสลีกใส่ เพราะว่าย้านหากินบ่ขึ้นแม่นบ่พ่อใหญ่
หากินบ่ได้ หากินบ่หมาน ทำมาค้าขายบ่ขึ้น ถือบ่ได้ เพชรสลีก ไปหากินตึกแหนำหมู่บ่ได้เขาเจ้า
อ๋อ พ่อใหญ่ก็เลยบ่เสกใส่ในของให้เลย
บ่ บ่ครับ นอกจากสิเขียนคาถามันใส่จักโตหนึ่งสองโตหั่น พิษสลีก บ่แม่นบ่ได้เขียนเว้นซุมมันพอได้อันนี้กันนั้น เขียนใส่บ่ซุมมันหลีกเลย
หากินบ่หมานเลย
บ่ ค้าขายก็บ่ขึ้น
ทุกข์ยากปาก
หลีกอย่างเดียว หากินยาก
ครับ
ฝืดเคืองทุกอย่าง หลีกเบิด มันเก่งแต่คงกระพันบัด เรื่องฟันเรื่องนี่กันบ่ต้องย้านตัวนั้น แต่ว่ามันทำมาหากินบ่ได้ ดีบ่ดีเฮ็ดนาเขาบ่ถอกเขาวะ ม่วน เพิ่นถือม่วน
พ่อใหญ่ก็เลยบ่เสกใส่ในวัตถุมงคลทั้งหมดเลย
บ่ บ่ บ่เฮ็ด ใส่บ่ได้
รอบคอบเนาะหลวงปู่ รอบคอบเนาะ
บ่แม่นรอบคอบ สิ่งมันบ่ดีเอามาหยัง เฮ็ดเฮ็ดหยัง